สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับรายการวิเคราะห์ผ่านเลนส์นะครับมาถึงตอนที่ 91 แล้วนะครับ ได้นำพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ชมและก็ได้ศึกษากันนะครับ ก็จะอ้างถึงนะครับตามบันทึกของท่านตียัมปวายนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับเนื้อผงใบลานเผานะครับ เป็นเนื้อพิเศษนะครับที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับท่านสร้างขึ้นมาด้วยวาระพิเศษนะครับ เพื่อถวายและแจกจ่ายเป็นกรณีพิเศษนะครับจากหนังสือปริอัฏฐาธิบายนะครับแห่งพระเครื่องนะครับเล่ม ที่1นะครับพระสมเด็จนะครับโดยตียัมปวายนะครับ ได้ อธิบายเกี่ยวกับพระ เนื้อ ผงใบลานสีดำว่านะครับ เนื้อผงใบลาน เผาเนี่ยนะครับ เป็นสีดำนะครับเนื้อชนิดนี้นะครับเท่าที่สืบทราบไว้นะ คือพระอาจารย์ขวัญกล่าวว่าได้ทราบจากพระธรรมถาวรอาจารย์ของท่านว่า ท่านเจ้าคุณสมเด็จได้เคยสร้างพระสมเด็จเนื้อชนิดนี้เหมือนกันนะครับแต่มีจำนวนน้อยมากทั้งนี้เพราะเป็นการสิ้นเปลืองผงใบลานเผามาก โดยปกติแล้วท่านเจ้าคุณสมเด็จนะครับจะใช้ผงใบลานเผาซึ่งเกิดจากการเผาแผ่นใบลานที่ท่านได้จานอักขระและสูตรทางพุทธมนต์พุทธคุณนะครับ เจือผสมกับเนื้อขาวธรรมดาเท่านั้น และหนังสือนะครับที่ท่านจานคืออักขระเลขยันต์ทางพุทธาคม พอมากๆเข้าท่านก็หอบเอามา ใบลานพวกนั้นนะครับ ที่ท่านจานนะครับ มากองสุมไฟเสียคราวหนึ่งนะครับ แล้วเก็บเอาขี้เถ้าใบลานเผานั้น ไปบดผสมกับ สิ่ง ต่างๆนะครับสิ่งอื่นๆที่ท่านเตรียมไว้นะครับเป็นมวลสารนะครับ เพื่อเอามาสร้างเป็นพระสมเด็จ สีดำนะครับ และเจือผสมเนื้อขาวสร้างเป็นพระสมเด็จเนื้อขาวขึ้นมากมายแต่สมัยนั้นไม่ค่อยมีใครสนใจพระสมเด็จนะครับ กันมากนักนะครับ เด็กที่มาช่วยกำผงท่านก็แจกให้คนละองค์นะครับ พระสมเด็จเนื้อผงใบลานเผาสีดำนะครับที่ท่านสร้างขึ้นนั้นโยม เล่าว่า พิมพ์ด้วย แม่พิมพ์หินมีดโกน พิมพ์ได้ครั้งละองค์นะครับ พิมพ์แล้วท่านก็ตากไว้ในกระด้งพอแห้งดีแล้วท่านก็เก็บใส่ย่าม นะครับ ของท่านแล้วก็เอาไว้แจกชาวบ้าน และที่เหลือไม่ทราบว่าท่านเอาไปไว้ที่ไหนหมดนะครับ ตามบันทึกของตียัมปวายนะครับ ส่วนลักษณะส่วนผสมสำคัญของเนื้อพระสมเด็จนะครับก็ระบุว่า มีผงตะไบนะครับของแผ่นทองซึ่งลงอักขระเลขยันต์สูตรต่างๆด้วยพระยันต์108นะครับแล้วนำมาผสมลงในเนื้อพระ และถ้าใช้แว่นขยายส่องดูเนื้อพระสมเด็จนะครับก็จะปรากฏ เป็นเกล็ดทรายทองนะครับทอประกาย แสงระยิบระยับเลยนะครับ ดูจาก ผิวพรรณวรรณะนะครับ ผิวนะครับจะไม่เรียบตึงนะครับอย่างที่เพื่อน เห็นนะครับผิวจะไม่เรียบตึงนะครับแล้วก็ จะมีความ แน่นนะครับของ ผิวพรรณวรรณะนะครับ ผิวขั้นจะแน่นแล้วก็ถ้าลองใช้แม่เหล็กแรงสูงดูดนะครับก็สามารถดูดติดได้นะครับ แล้วก็ถ้าใช้น้ำยาเช็คมวลสารนะครับก็สามารถ บ่งบอกอายุได้นะครับในพระ สมเด็จเนื้อผงใบลานนี้นะครับ เนื้อที่ดำนะครับพอตอนที่คลายความชื้นออกมานะครับจะนำ การระเหยนะครับของความชื้นออกมาบนพื้นผิวขององค์พระนะครับจะนำ ปูนขึ้นมาด้วยนะครับ จะนำปูนสุกขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นคราบนะครับ ในความต่ำของพื้นผิวนะครับจะมีคราบขาวๆนะครับออกสีน้ำตาลผสมกังอิ้วโผล่ขึ้นมานะครับ ส่วนที่เป็นความสูงนะครับเส้นครอบแก้วนะครับหน้าอกพระพระพัก หน้าตักจะเป็นสีดำนะครับก็เกิดจากการสัมผัสนะครับ ถ้า สัมผัส น้อยนะครับพระก็จะเป็น คราบสีขาวเหลืองอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับพระ นะครับถ้าเราถือนะครับ ปล่อยลงบนโต๊ะนะครับ ในความสูงที่พอเหมาะนะครับเสียงพระที่กระทบกับวัตถุที่แข็งเนี่ยจะบอกเลยว่าดังกิ้งกังเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นกล้อง2เลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ 30x นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ องค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น 60x นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟ2ดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู 60x ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู 30x ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง 1000x นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่โคงเคงไปไม่โคงเคงมานะครับเจาะลึกเห็นนะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของ เนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับแต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ 1000x นะครับก็จะ ใช้ USB ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับเพียง1หยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่1เลยนะครับไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับอาจจะทำมาจากเรซินนะครับ2นะครับฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับจะเป็นพระใหม่นะครับ3ฟองเล็กลอยขึ้นเร็วเป็นพระที่อายุอยู่ในหลัก10ปีนะครับไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ4ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับเป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ5ฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับและอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับเป็นพระเก่ามีอายุนะครับเป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอนขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือกเราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ